มาแล้วครับตำนานเรือยาวจังหวัดหนองคาย ในนามเทพ พบุตรหงทองสี่กีหรือว่าเทพพระลานชัย นะครับวันนี้มีต่อสองตัวเรือ ตัวเรือลำนอกเป็นของช่างหลังบางพระนอนครับเรือเทพพระลานชัยขุดเสียบ หรือว่าเป็นเรือประกอบ นะครับพื้นเดิมพื้นท้องเดิมเป็นของเทพพระลานชัยนะครับสำหรับเทพบุตรหงทองสี่จี ลำนี้ตัวจริงเสียงจริงครับในนามเทพบุตรหงทองของช่างสงวนสุนภา พยักร้ายแห่งลุ่มน้ำโขงครับ ของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายประเภทห้าสิบห้าฝีพายวันนี้ทำการแข่งขันที่สนามบ้านกองนาง ตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ยาวใหญ่ห้าสิบห้าฝีพาย นะครับก็น่าจะมีลำเดียวครับที่เป็นเอกลักษณ์โขนหัว นะครับสี เหลือง เราก็จะมีธงทิวหรือว่าธงสามเหลี่ยมอยู่บริเวณหัว